Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Classmetic นะคะ กับการสอนแต่งหน้าแบบมืออาชีพนะคะ วันนี้เจมก็จะพาทุกคนนะคะ ไปแต่งหน้า สาม ลุคด้วยกันนะคะ คือลุคที่ หนึ่ง คือลุคนักศึกษา แล้วก็ลุคที่ สอง คือลุคทำงาน และก็ลุคที่ สาม คือลุคไปเที่ยวนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยว่า แต่ละลุคสามลุคนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร แต่งหน้ายังไงให้มีความสวยตามสไตล์ทั้ง สาม ลุคนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มลุคที่หนึ่งนะคะ คือลุคนักศึกษาเฟชชี่ใสๆนั่นเองค่ะ เราก็จะเน้นงานผิวมีความสบายหน้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลงสเปรย์น้ำแร่นะคะ ทุกคนมีสเปรย์น้ำแร่แบบไหนสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ เราก็ทำการฉีดสเปรย์น้ำแร่เข้าไปที่ใบหน้า เพื่อเป็นการ warm ผิวนั่นเองค่ะ เราก็ใช้ใช้ฝ่ามือได้ละค่ะ ค่อยๆ tap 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 โอเค เป็นการ warm ผิวนั่นเองค่ะ เราจะเน้นงานผิวมากๆ เราก็เลยทำการลงครีมกันแดดก่อน เพราะด้วยความที่ช่วงนี้ก็ทั้งสภาวะต่างๆ มากมาย เราก็ต้องลงครีมกันแดดด้วยนะคะ ก่อนจะแต่งหน้าทุกครั้ง อ่ะ ดูจากข้างที่ลงแล้วจะมีความสว่างระบายขึ้นมาก และดูอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ลง โอเค ขั้นตอนนี้เราก็ลงครีมกันแดดเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการลงรองพื้นเนื้อบางของเรานั่นเอง เราก็ทำการ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้ฟองน้ำค่ะ เกลี่ยเลย เราไปลงรองพื้นอีกข้างหนึ่งได้เลยค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเป็นการลงใต้ตาหรือคอนซีลเลอร์ ลืมตาค่ะ เราจะลงไปบริเวณใต้ตาหรือดวงตานั่นเอง เพื่อเป็นการทำให้สีตามีความสว่างมากขึ้น ลืมตาค่ะ แค่นี้เราก็ได้งานผิวที่สบายหน้าไม่หนักหน้า เพราะด้วยความที่รองพื้นแล้วก็ตัวของกันแดดของเรามีความเนื้อบางเบามาก จนทำให้รู้สึกเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นเลย ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการลงแป้ง เราจะไม่ใช้พับในการกดรองพื้น แต่เราจะใช้เป็นแปรงปัด เพื่อให้มันได้เน้นงานผิวมากที่สุดนั่นเองค่ะ อย่าลืมลงคอด้วยนะคะ นี่พอเราลงแป้งแล้วหน้าก็จะมีความสว่างขึ้นมาอีกหนึ่งเฉดสีนั่นเอง แต่หน้าเราก็ยังมีความสบายหน้าอยู่นะ เพราะเนื่องจากรองพื้นแล้วก็กันแดดของเรานั่นเองไปขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเขียนคิ้ว เขียนคิ้วในที่เราจะเลือกเป็นดินสอเขียนคิ้วหรือเขียนคิ้วแบบฝุ่นก็ได้ คิ้วเราไม่ต้องอะไรมากมาย เขียนตามโค้งคิ้วได้เลยค่ะ โอเค คิ้วเราก็จะมีความเข้มขึ้น สีคิ้วกับสีผมก็จะมีความคล้ายกัน จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการไล่ดั้งนั่นเอง เพราะว่าด้วยความที่นางแบบของเรามีจมูกอยู่แล้ว แต่โดยการสร้างมิติให้ใบหน้ามากขึ้น เราก็จะเป็นการเพิ่มสีจมูกนั่นเองค่ะ โดยการที่เราจะใช้พาเลตที่เป็นสีออกโทนน้ำตาลน้ำตาลลงตรงสันจมูก ลงแบบบางๆนะคะทุกคน อันนี้ โอเค เห็นไหมในกล้องนางแบบเราก็จะมีสันจมูกขึ้นมาโดยทันทีนั่นเองค่ะอ่ะขั้นตอนนี้เราก็ทำการเอาแป้งตัวเดิมมากบสีไร้ดั้งของเราเพื่อมีความอ่อนลง soft ลงมากขึ้น ก็จะมีความผ่องมากขึ้นนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการ ลงสีตานั่นเอง สีตาในที่นี้เราจะเน้นเป็น feel ที่แบบไม่ colorful จ๋าเกินไป เน้นเป็นสีพื้นๆ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการทาแปรงที่เป็นแปรงพุ่มๆ อย่าลืมทาใต้ตาด้วยนะคะ มีความหางตาเราจะได้มีความวิงมากขึ้น อ่ะ นี่คือสี base ตาของเราจะออกเป็นสีชมพูส้มๆนิดๆ ต่อไปเราจะทำการเป็นสีตาเอ่อเพิ่มสีตาสีที่สองก็คือออกเป็นน้ำตาลอิฐนิดๆ เพื่อสร้างความเป็นเอ่อชั้นตามากขึ้นนั่นเอง โดยการที่เราจะลงด้วยที่หางตาไม่เน้นไม่ลงหนักมากนะคะทุกคนหลับตาค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้มันมีความเท่ากัน ต่อไปเราจะลงเป็น glitter glitter กากเพชรนิดๆหน่อยๆเพื่อความน่ารักน่ารักใสๆของนักศึกษานั่นเองค่ะ ทาบริเวณกลางตาเกือบหัวตาเลยนะคะ โอเคลืมตาค่ะ เห็นไหมก็จะมีความน่ารักมากขึ้นด้วยความที่นักศึกษาเราบางคนอยากกรีดตา บางคนไม่อยากกรีดตา แต่วันนี้เจมจะเอ่อใช้สอนการกรีดตาโดยใช้สีฝุ่นนั่นเอง เป็นการให้สีตาของเรามีความ soft ลง มีความดูเป็นนักศึกษามากขึ้น น่าจะได้ไม่แข็งนะคะ เราจะทำการหาหัวแปรงที่เป็นหัวแปรงเรียวเล็กๆ แล้วก็จิ้มสีน้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลเข้มแต่ไม่ถึงกับน้ำตาลเข้มมากนะคะทุกคน โอเค แล้วก็เขียนให้ชิดขอบตามากที่สุด ตาเราก็จะมีความหวาน น่ารักน่ารักใสๆ เสร็จแล้วปุ๊บ ต่อไปเราทำการปัดแก้มนั่นเอง สีปัดแก้มของเราก็เอาแบบน่ารักน่ารักเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราจะใช้สีออกส้มอิฐสีคล้ายๆกับ ตาเลยนะคะ ยิ้มค่ะ ปัดประมาณโหนกแก้ม ไม่ต้องปัดจนชมพูหรือแดงมากเกินไปนะคะ ปัดพอดีพอดี อ่ะ ปัดคาง จมูกนิดนึง หน้าผากนิดนึง เพราะความสีนะให้มีความละเลื่อนละเลื่อนนิดนึงนะคะ อ่ะ นี่สีแก้มก็จะมีความน่ารักสดใส เป็นไว้ใสๆน่ารักน่ารักนักศึกษานั่นเองค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะทำการปัดมาคาร่า มาคาร่าในที่นี้แล้วแต่เราจะสะดวกเลือกใช้เลย เราจะใช้มาคาร่าในการปัดคิ้วด้วย แต่เราจะไม่ปัดมาก ปัดแค่พอให้ขนตาเรามีความเรียงเส้น คิ้วเราก็จะมีความสีเข้มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการดัดขนตาแล้วก็ปัดมาคาร่าเลยจ้า ปัดเชิดขึ้น กดลงแล้วก็ปัดขึ้น ตามความเหมาะสมนั่นเองค่ะ นี่ แล้วก็จะมีความน่ารักสดใสมากขึ้นเห็นไหม ต่อไปนะคะเราจะทำการไฮไลท์นั่นเองไฮไลท์บริเวณที่เราอยากจะให้มีความตกเป็นสิ่งที่ตกกระทบกับแสงมากที่สุดเราก็จะลงประมาณโหนกแก้มนั่นเองค่ะไฮไลท์ที่สีออกเงาเงาอิดอิดนิดนึงปัดบริเวณตรงนี้ แล้วก็ปลายจมูกนิดนึงเพื่อสร้างสร้างความเป็นสันจมูกแล้วก็ บริเวณกลางหน้าผาก ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ทำการทาปากนั่นเองค่ะสีทาปากของเรานะคะแล้วแต่เราจะชื่นชอบเลยแต่วันนี้จะทาออกสีส้มอิดนิดๆ มุมปากค่ะมุมปาก โอเค แล้วก็ใช้ นิ้วของเรานี่นะคะแทบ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  อันนี้คือสีปากของเราเป็นสีเรียบร้อยน่ารักน่ารัก ขั้นตอนสุดท้ายของเราวันในวันนี้ก็คือการฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะเป็นการจบลุคนี้นั่นเองค่ะเรานะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือลุคนักศึกษาใสๆน่ารักน่ารักนั่นเองค่ะต่อไปเราจะทำทำผมไปเรียนแบบหวานๆน่ารักน่ารักได้เลยค่ะ ค่ะและลุคที่สองของเราก็จะเป็นการลุคทำงานนั่นเองสาวออฟฟิศ fierce fierce ของเราน่ารักใสๆของเรานี่แหละค่ะเราทำการลง contour หน้านั่นเองค่ะเป็นสี contour ที่มีความสีเข้มขึ้นคือสีน้ำตาลเราจะลงบริเวณกรอบหน้า โอเค เห็นไหมกรอบหน้าของเราก็จะมีความชัดขึ้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการลงแป้งอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นของใบหน้าเพราะการทำงานของเราเราทำงานอยู่หน้าคอมทั้งวันพิมพ์งานทั้งวันหน้าเราอาจจะมีความมันเกิดขึ้นเราทำการกดแป้งลงไปเลยจ้า โอเคเห็นไหมหน้าเราจะมีความผ่องมากขึ้นต่อไปนะคะเราจะทำการ เติมสีแก้มนั่นเองแก้มของเรานะคะเมื่อกี้เราลงเป็นสีออกส้ม ส้มส้มอิดอิดตอนนี้เราจะออกเป็น feel ออกเกือบกึ่งกึ่งน้ำตาลน้ำตาลนิดๆเพื่อความดูเป็นผู้ใหญ่ ทำงานมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการลงคิ้วให้มีความคมขึ้นเข้มขึ้นเราก็จะเลือกแปรงที่ปลายแหลม เราไม่จำเป็นต้องเขียนหางให้ยาวมากนะคะเราเขียนคิ้วเราก็จะมีความเข้มขึ้นดกขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะลงสีตาเพิ่มขึ้นสีตาในที่นี้เราจะลงสีให้มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะเราก็ทำการลงสีออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มนิดนึงค่ะ หลับตาค่ะ ลงสองให้เท่ากันเลยนะคะ อ่ะสีตาก็จะมีความเข้มขึ้นในระดับหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะลงสี glitter สีทองบริเวณกลางตานั่นเองค่ะ ลงสี ใต้ตาด้วยเป็นสีออกน้ำตาลนิดๆเพื่อความเป็นมิติของในตามรูปดวงตานะคะ ด้วยความที่ลุคของการทำงานจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงเราก็จะทำการกรีดอายไลเนอร์นั่นเองค่ะเราก็ใช้อายไลเนอร์ทั่วไปเลยค่ะกันน้ำหรือไม่กันน้ำแล้วแต่เราจะสะดวกเลยนะคะ โอเคชั้นตาก็จะมีความดำขึ้นเข้มขึ้นนั่นเองดูมีความเป็นผู้ใหญ่สูง ต่อไปนะคะเราก็จะลงสี น้ำตาลเข้มบริเวณหางตา ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการไฮไลท์เพิ่มแล้วก็เปลี่ยนสีปากนั่นเองจ้าไฮไลท์ตัวเดิมเลยค่ะ ด้วยความลุคทำงานเราจะมีความ กระฉับกระเฉงมากๆแล้วก็จะทำการสีปากที่มีความเข้มขึ้น ในหนึ่งเฉดนั่นเองค่ะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายค่ะฉีดสเปรย์เช่นเดียวกันค่ะ และเราก็จะไปทำผมเพื่อ finish look นั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็มาถึงลุคสุดท้ายของเราแล้วคือลุคไปเที่ยวนั่นเองเราจะแต่งตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะคุณ นางแบบของเรา
ไปทะเลค่ะ
อ่ะเราไปเที่ยวทะเลแล้วก็แต่งลุคน่ารักน่ารักไปทะเลหวานๆใสๆของเราวันนี้เราก็จะมากบแก้มให้มีความ soft ลง น่ารักน่ารักต่อไป เราจะทำการไล่กรอบหน้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าแก้มเราลดแล้วกรอบหน้าเราต้องชัดเหมือนเดิมค่ะ contour กรอบใบหน้าเลยเต็มที่ ต่อไปนะคะสีตาของเราเราจะเพิ่มสีตาให้มีความเฉี่ยวมากขึ้นแปรงพุ่มเหมือนเดิมเลยจ้า ดูดูดีขึ้น ดูเป็นสาวเที่ยวต่อไปเราต้องวิ่งหางออกมานิดนึงหางอายไลเนอร์ด้วยจ้า วิ่งหางอายไลเนอร์ออกมาให้มีหางเห็นไหมตาข้างนี้จะมีความยาวกว่าข้างนี้จากตากลมๆเล็กๆเมื่อกี้มีความหวานแต่เนี่ยจะมีความคมมากขึ้นนะคะต่อไปเราทำการวาดข้างล่างหางตาด้วยเพื่อให้ตาเรามีความเข้มขึ้นนะคะหลับตาค่ะ เราก็ทา พาเลตตาสีน้ำตาลใต้ตาอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค ดู มีความ เที่ยวเที่ยวนิดหนึ่งต่อไปเราทำการไฮไลท์และลงสีปากเช่นเดิมจ้า เราจะลงสีปากให้มีความเป็น feel แบบว่าเที่ยวเที่ยวนิดนิด แดงเลยค่ะทุกคน แต่แดงในที่นี้เราจะไม่ทาแดงเต็มปากนะคะทุกคน เราจะทาแล้วก็เอานิ้ว tap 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 เพื่อมีความละเลื่อละเลื่อนิดนึง นี่ก็คือลุคไปเที่ยวของเรานั่นเองค่ะฉีดสเปรย์ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ โอเค โอเค และนี่คือลุคสุดท้ายของเรานั่นเองค่ะ คือลุคไปเที่ยวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปทำผมแล้ว finish look ให้ทุกคนดูนะจ๊ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ใครอยากจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการแต่งหน้าเรียนรู้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ต่างๆในการแต่งหน้าสามารถติดต่อช่องทางได้ที่ด้านล่างเลยจ้า แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง สี่ แปด หนึ่ง House กับรายการ Classmetic ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ